แนะนำบทอัลฮะดิษบทนี้เป็นบทมาดานียะมี29องค์การที่ให้การสนใจต่อการตราพระราชจัยัดการอบรมและการชี้แนะการสร้างสังคมอิสลามให้ตั้งอยู่บนรากฐานแห่งหลักการศรัทธาที่บริสุทธิ์และมัญญาตันดีงามบทอัลฮะดิษได้กล่าวถึงเรื่องสําคัญสําคัญสามเรื่องกล่าวคือหนึ่งกรวาลทั้งมวลน,นั้นเป็นสิทธิของอัลลอฮ์พระองค์เป็นผู้ทรงสร้างและผู้ประดิษฐ์ ผู้บริหารตามที่พระองค์ทรงประสงค์ 2. องจำเป็นต้องเสียสละชีวิตและสิ่งมีค่าเพื่อเชิดชูศาสนาของอลัลถสามวาดภาพข้อเท็จจริงของโลกนี้ว่าไม่มีสาระปราศจากแก่นสารและเป็นสิ่งที่ลวงตาเพื่อมิให้มนุษย์หลงระเริงต่อมันบทได้เริ่มโดยการกล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของพระผู้สร้างทุกสิ่งในจักรวาลเช่นต้นไม้ก้อนหินมนุษย์สัตว์ แร่ธาตุต่างๆย่อมแท้ซ้องสะดุดีต่อพระองค์ทุกสิ่งจะกล่าวถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ยืนยันถึงความเป็นเอกภาพของพระองค์ต่อจากนั้นได้กล่าวถึงลักษณะอันง,งดงามของอัลลอฮ์และบรรดาพระนามอันสูงส่งของพระองค์พระองค์ทรงเป็นโดยไม่มีเริ่มต้นทรงท้ายสุดโดยไม่มีอวสานทรงปรากฏตัวด้วยร่องรอยแห่งสิ่งที่ถูกสร้างมาของพระองค์ทรงซ่อนเร้น สิ่งที่ไม่มีผู้ใดรู้ถึงธาตุแท้แห่งข้อแท้จริงของพระองค์และพระองค์คือผู้ทรงสร้างมนุษย์และผู้กำหนดจัดเตรียมจักรวาลองค์การต่างๆต่อมาได้เรียกร้องเชิญชวนบรรดามุสลิมให้เสียสละมีใจกว้างขวางและบริจาคในทางขอัล่อเพื่อให้บรรลุสู่ความมีเกียรติและความสูงส่งแห่งกิจการอิสลามดังนั้นจำเป็นแก่ผู้ศรัทธาที่จะต้องต่อสู้เสียสละด้วยชีวิตและทรัพย์สิน เพื่อให้ได้มาซึ่งความสันติสุขในโลกนี้และผลตอบแทนในโลกหน้าบทนี้ได้กล่าวถึงผู้ศรัทธาและพวกกลับกรอกสำหรับบรรดาผู้ศรัทธานั้นแสงสว่างได้ฉายออกมาข้างหน้าและรอบๆตัวของพวกเขาส่วนพวกกลับกรอกนั้นก็จะคลําหาทางในความมืดเช่นเดียวกับที่พวกเขามีชีวิตอยู่ในโลกนี้คล้ายกับเดรฉา,านที่อยู่ในความมืดแห่งอวิชชาความผิดพลาดและการหลงผา บทนี้ได้กล่าวถึงข้อเท็จจริงของโลกนี้และข้อเท็จจริงของปรโลกและได้วาดภาพของโลกทั้งสองไว้อย่างละเอียดโลกนี้เป็นที่สูญสลายไม่ยั่งยืนไม่ถาวรเสมือนกับพืชพันธุ์ที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งได้งอกเงอยอย่างเต็มที่เมื่อได้รับน้ําฝนแล้วมันจะมีสีเหลืองเหี่ยวแห้งร่วงโรยจนกระทั่งกลายเป็นเศษชิ้นไร้คุณค่าเมื่อลมพัดมามันก็ กระจัดกระจายปลิวไปตามสายลมส่วนพระโลกนั้นเป็นโลกแห่งความจีรังคงอยู่ตลอดไปไม่มีความเหน็ดเหนื่อยและความยากลำบากไม่มีความทุกข์ยากและความกังวลใจบทนี้จบลงด้วยการกล่าวถึงเป้าหมายของบรรดาศาสนาทูตใช้มีความยำเกรงต่อหละและให้เจริญรอยตามแนวทางที่ถูกต้องของบรรดาศาสนาทูตและบรรดานาบีของพรงบทนี้ได้ถูกขนานนามว่า บทอัลฮะดิษเพราะได้กล่าวถึงเหล็กในบทนี้ซึ่งมันเป็นพลังของมนุษย์ในยามสงครามเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ในการก่อสร้างอาคารบ้านเรือนเหล็กนำไปใช้ในการสร้างสะพานและตึกรามบ้านช่องเหล็กใช้สำหรับทำโล่ดาบและหอกและนำไปใช้ในการทำรถถังเรือดำน้ำปืนใหญ่และอาวุธอื่นๆอ,อ,อีกมากมาย ด้วยพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงกรุณาผู้ทรงเมตตาเสมอสรีมสิ่งที่อยู่ในบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินต่างแท่ซ้องสะดุดีแด่อัลลอฮ์ และพระองค์เป็นผู้ทรงอำนาจผู้ทรงปรีชาญาณะอานาจเด็ดขาดแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้นเป็นสิทธิของพระองค์พระองค์ทรงให้เป็นและทรงให้ตายและพระองค์เป็นผู้ทรงเดชานุภาพเหนือทุกสิ่งพระองค์เป็นผู้ทรงเดชะนุภาพเหนือทุกสิ่ง บพระองค์ทรงเป็นองค์แรกและองค์สุดท้ายและทรงเปิดเผยและทรงเร้นรับและพระองค์เป็นผู้ทรงรอบรู้ทุกสิ่งัััววววลลลลีีกสสสมมมานออออยุตช ยพระองคือผู้ทรงสร้างบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินในระยะเวลาหกวันและพระองค์ทรงสถิตอยู่บนบัลลังก์พระองค์ทรงรู้สิ่งที่เข้าไปในแผ่นดิน และสิ่งที่ออกมาจากแผ่นดินและสิ่งที่ลงมาจากฟากฟ้าและสิ่งที่ขึ้นไปสู่ฟากฟ้า,ฟาและพระองค์ทรงอยู่กับพวกเจ้าไม่ว่าพวกเจ้าจะอยู่ณแห่งหนใดแล,ล้วลอนั้นทรงเห็นสิ่งที่พวกเจ้ากระทำอําอนาจอันเด็ดขาดแห่งบรรดาชั้นฟ้าและแผ่นดินนั้นเป็นสิทธิของพระองค์ และการงานทั้งหลายถูกนำกลับไปยังอัลลอฮ์เท่านั้นุพระองค์ทรงให้กลางคืนเข้าไปในกลางวันและทรงให้กลางวันเข้าไปในกลางคืน และพระองค์เป็นผู้รู้สิ่งที่อยู่ในส่วงอ,อกพวกเจ้าจงศรัทธาต่ออัลลอและรอสูลของพระองค์และจงบริจาคในทางของอัลลอ จากสิ่งที่พระงองค์ทรงทําให้พวกเจ้าเป็นตัวแทนของมันดังนั้นบรรดาผู้ศรัทธาและบรรดาผู้บริจาคในหมู่พวกเจ้านั้นสําหรับพวกเขาจะได้รับรางวัลอันยิ่งใหญ่ ลล م م แล ك เช่นไหนเล่าพวกเจ้าจึงไม่ศรัทธาต่อหลอทั้งๆท,ที่รอซูนได้เรียกร้องให้พวกเจ้าศรัทธาต่อพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าและแน่นอนพระองค์ได้ทรงเอาสัญญากับพวกเจ้าแล้วหากพวกเจ้าเป็นผู้ศรัทธา ه ُวَ ا ل َّ ذ ي ي ُ ن َ ز ِّ ل ُ ع ل ى ع َ ب ْ د ِ ه ِ آ ي ا ت ٍ ب َ ي ن ا ت ٍ ل ي ُ خ ْ ر ِ ج َ ك ُ م م ِ ن ا ل ظ ُّ ل ُ م ا ت ِ إ ل ى ا ل ن ُّ و ر و َ إ ِ ن ا ل ل َّ ه ب ِ ك ُ م ل َ ر َ ؤ و ف ٌ ر َ ح ي م พระองค์เป็นผู้ประทานองค์การอันชัดแจ้งลงมาแก่มุฮัมมัดบ่าวของพระองค์เพื่อนำพวกเจ้าออกจากบรรดาความมืดสู่ความสว่างและแท้จริง อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงเอ็นดูผู้ทรงเมตตาเสมอต่อพวกเจ้าว่ามาลังคุมอัลลาฮล توفيق في سبيل الله وللله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من أن قبل الفتح وقاتل

ย่อมไม่เท่าเทียมกันในหมู่พวกเจ้านั้นมีผู้บริจาคและได้ต่อสู้ใน,นทางขอร้อก่อนการพิชิตนครมกะกชนเหล่านั้นย่อมมีฐานะสูงกว่าบรรดาผู้บริจาคและต่อสู้ใน,นทางขอรลอะหลังจากพิชิตนครมก,กาและ้วลอได้ทรงสัญญาความดีงามสวนสวรรค์แก่ทั้งสองฝ่าย แล้วลอนั้นทรงรอบรู้สิ่งที่พวกเจ้ากระทำใครคือผู้ที่อัลลอ์จะให้ยืมบริจาคในทางขอลลอด้วยการยืมที่ดีแล้วพระองค์ก็จะทรงเพิ่มผลบุญแก่เขาและเขาจะรับรางวัลอันมีเกียรติคือสวนสวรรค์ يوم ترى المؤمنين والمؤمنات يسعى نورهم بين ايديهم وبايمانهم بشراكم اليوم جنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها ذلك هو الفوز العظيم وانتي جاو รัศมีของพวกเขาจะฉายแสงณเบื้องหน้าของพวกเขาและทางเบื้องขวาของพวกเขาจะมีเสียงกล่าวว่าวันนี้มีข่าวดีแก่พวกเจ้าคือสวนสวรรค์อันหลากหลายมีแม่น้ำหลายสายไหลผ่านอยู่เบื้องล่างโดยพวกเขาจะพำนักอยู่ในนั้นตลอดกาลนั่นคือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ المنافقون والمنافقات للذين امنوا انظرونا, انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب ه ه ب ا บ و ัฏลุห فيه الرحمه وظاهره من قبلي العذاب วันที่พวกกลับกรอกชายและพวกกลับกรอกหญิงจะกล่าวแก่บรรดาผู้ศรัทธาว่าจงมองมายังเราเถิดเพื่อเราจะรับแสงสว่างของพวกเจ้าด้วยจะมีเสียงกล่าวว่าจงหันหลังกลับไปทางข้างหลังของพวกเจ้าเพื่อสแสวงหาแสงสว่างเอาเองขณะนั้น ก็จะมีกำแพงที่มีประตูบานหนึ่งมาขวางกั้นระหว่างพวกเขาด้านในของมันนั้นมีความเมตตาและด้านนอกของมันด้านของพวกกลับกรอกมีการลงโทษว ว่าทรบสตุมวรตบตุมว่ากรตคุมอลอมานียุหัตตาจ้าอัมร ا ل ัลลอฮ์ว่ากรรคุบิลลาห์ลกรูรพวกเขาพวกกลับกรอบจะร้องเรียกเขาทั้งหลายบรรดาพุทธทาว่าพวกเราไม่ได้เคยอยู่ร่วมกับพวกเจ้าดอกหรือเขาทั้งหลายกล่าวว่าแน่นอน แต่ว่าพวกเจ้าได้ทำลายตัวของพวกเจ้าด้วยการกลับกรอกและพวกเจ้าคอยสิ่งที่เกิดขึ้นแกบ่บรรดาผู้ศรัทธ,ธาและพวกเจ้าสงสัยในเรื่องของศาสนาและความหวังที่เลื่อนลอยได้หลอกลวงพวกเจ้าจนกระทั่งพระบัญชาของอัลลอฮ์ได้มีมาและมันชัยตอนได้ล่อลวงพวกเจ้าเกี่ยวกับอัลลอฮ์ มมมมมะะววาาาคคุุนรรฮีลบอสดังนั้นวันนี้การไถ่บาปจะไม่ถูกรับจากพวกเจ้าและจากบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาที่พำนักของพวกเจ้าคือไฟนรกมันเป็นสถานที่อันเหมาะสมแก่พวกเจ้าและมันเป็นทางกลับที่ชั่วร้ายยิ่งอลัมยะยนิลิลลดีนอามมนู

และสิ่งซึ่งได้มีลงมาคือความจริงและพวกเขาอย่าเป็นเช่นบรรดาผู้ไดรับคัมภีร์มาก่อนนี้แล้วช่วงเวลาได้เนิ่นนานเกินไปแก่พวกเขาดังนั้นจิตใจของพวกเขาจึงได้แข็งกระด้างและพวกเขาส่วนมากจึงเป็นผู้ฝ่าฝืนอออลลมมบ กนนล,าาละ,ละกุออิพึงทราบเถิดว่าแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงให้แผ่นดินมีชีวิตชีวาหลังจากที่มันแห้งแล้งแน่นอนเราได้ทำให้สัญญาณทั้งหลายแจ่มแจ้งแก่พวกเจ้าแล้วเพื่อพวกเจ้าจะได้ใช้สติปัญญาไขขวด

ب ب ي ي และบรรดาผู้ศรัทธาต่อลอและบรรดารอซูลของพร่งชนเหล่านั้นพวกเขาเป็นผู้สัต์จริงและเป็นผู้เสียสละชีวิตหน้าที่พระผู้อภิบาลของพวกเขาสำหรับพวกเขาจะรับรางวัลของพวกเขาและแสงสว่างของพวกเขา ส่วนบรรดาผูป้ปฏิเสธศรัทธาและปฏิเสธองค์การต่างๆของเราชนเหล่านั้นเป็นชาวนรกอิลามูอันนมัลฮายาตุดดุนยาละอิบุวะละฮุวะซีนะตุวะตะฟาคุรุนบัยนะกุมวะตะฟาคุรุนบัยนะกุมวะตะกาซุรุนฟิลอัมวาลิวัลเอาลาด كَمَثَلِ غَيْثٍ أَعْجَبَ الْكُفَّارَ نَبَاتُهُ ثُمَّ يَهِيجُ فَتَرَاهُ مُصْفَرًّا ثُمَّ يهيج فتراه مصفرا ثُمَّ يَكُونُ حُطَامًا وَفِي الْآخِرَةِ عَذَابٌ شَدِيدٌ وَمَغْفِرَةٌ مِنْ اللَّهِ وَرِضْوَانٌ ลเพิ่งทราบเถิดว่าแท้จริงการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่อื่นใดเว้นแต่เป็นการละเล่นและการสนุกสนานร่าเริงและเครื่องประดับและความโอ้อวดระหว่างพวกเจ้าและเป็นการแข่งขันกันสะสมทรัพย์สินและลูกหลานเปรียบเสมือนดังน้ำฝนที่การงอกงามของพืชผลยังความพอใจให้แก่กษตกร แล้วมันก็เหี่ยวแห้งเจ้าจะเห็นมันเป็นสีเหลืองแล้วในที่สุดมันก็จะกลายเป็นเศษชิ้นแห้งส่วนในประโลกนั้นมีการลงโทษอย่างสาหาัสและมีการอภัยโทษและความโปรดปรานจากอัลลอฮ์และการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ไม่ใช่อื่นใดนอกจากความสุขที่หลอกลวงเท่านั้น إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم <applause> จากพระผู้อภิบาลของพวกเจ้าและสวนสวรรค์ซึ่งความกว้างของมันประหนึ่งความกว้างของชั้นฟ้าและแผ่นดินซึ่งถูกจัดเตรียมไว้สําหรับผู้ศรัทธาต่ออัลและรอศูลของพระ่งนั่นคือความโปรดปรานของอัลซึ่งพระองค์ทรงประทานให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และลอันนั้นเป็นผู้ทรงโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่

เว้นแต่ได้ถูกบันทึกไว้ก่อนที่เราจะบังเกิดมันขึ้นมาแท้จริงนั่นมันเป็นการง่ายสำหรับอาาัลลอวฮ์เพื่อพวกเจ้าจะได้ไม่ต้องเสียใจในสิ่งที่พวกเจ้าต้องสูญเสียไปจากพวกเจ้า และไม่ดีใจต่อสิ่งที่พระองค์ทรงประทานให้แก่พวกเจ้าและอลอนนั้นมิทรงชอบผู้หญิงยะโสและผู้คุยโวโออวัน,นบบสลบุคลลือบรรดาผู้ตรณีและสั่งสอนคนให้ตรณี

ว,ว uh ah โดยแน่นอนเราได้ส่งบรรดาศาสนาทูตของเรามาพร้อมด้วยหลักฐานอันชัดแจ้งและเราได้ประทานคำพีและความยุติธรรมลงมาพร้อมกับพวกเขาเพื่อมนุษย์จะได้ดำรงอยู่ในความเที่ยงธรรม และเราได้มีเหล็กขึ้นมาเพราะมันมีความแข็งแกร่งมากและมีประโยชน์มากมายแก่มนุษย์และเพื่ออัลลอฮ์จะได้ทรงรู้ถึงผู้ช่วยเหลือพระองค์และาศาสนาทูตของพระองค์โดยทางลับแท้จริงอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงพรลังผู้ทรงอำน,นาจวล โดยแน่นอนเราได้ส่งนัวและอิบราฮิมมาและเราได้ทำให้ลูกหลานของเขาทั้งสองเป็นนบีและเราได้ประทานคำพีมาให้ดังนั้นบางคนในหมู่พวกเขาก็เป็นผู้ที่อยู่แนวทางที่ถูกต้องแต่พวกเขาส่วนมากก็เป็นผู้ฝ่าฝืน ثُمَّ قَفَيْنَا عَلَى آثَارِهِم بِرُسُلِنَا وَقَفَيْنَا بِعِيسَى ابْنِ مَرْيَمَ وَآتَيْنَاهُ الْإِنْجِيلَ وَجَعَلْنَا فِي قُلُوبِ الَّذِينَ اتَّبَعُوهُ رَأْفَةً وَرَحْمَةً ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون แล้วเราได้ส่งบรรดา,าศาสนาทูตของเราติดตามร่องรอยของพวกเขาและเราได้ส่งอีซาบุตรของมารยามตามมาและเราได้ประทานคำภีอินยิลให้แก่เขาและเราได้กำหนดความสงสารและความเมตตาให้เกิดขึ้นในจิตใจของผู้ที่ปฏิบัติตามเขาส่วนการถือสันโดษนั้นเราไม่ได้บัญญัติขึ้นมาแก่พวกเขาเว้นแต่พวกเขาประดิษฐ์มันขึ้นมาเพื่อสแสวงหาความโปรดปานของลอแต่พวกเขา ม่ได้เอาใจใส่เท่าที่ควรและเราได้ประทานรางวัลของพวกเขาแกบ่บรรดาผู้ศรัทธานในหมู่พวกเขาแต่พวกเขาส่วนมากเป็นผู้ฝ่าฝืนยาอเยฮัลลดีนอามนุตตะกุลลอฮะวะอามินูบิรสูลิฮยุติคุมกิฟลัยนิมิรรหมติฮวยจัลละคุมนูรันตัมชูนบิฮิวยัฟิรละคุม ลลโอ้ผู้ศรัทธาทั้งหลายจงยำเกรงอัลลอฮ์และจงศรัทธาต่อศาสนาทูตของ,รงอพระองค์เถิดพระองค์จะทรงประทานความเมตตาของพระองค์ให้แก่พวกเจ้าเป็นสองเท่าและจะทรงให้มีแสงสว่างแก่พวกเจ้าเพื่อพวกเจ้าจะได้ดำเนินชีวิตและจะทรงอภัยโทษให้แก่พวกเจ้าและอลัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงอภัยผู้ทรงเมตตาเสมอ

และแท้จริงความโปรดปานนั้นอยู่ในอุ้มพระหัตถ์ของอัลลอฮ์ซึ่งพระองค์ทรงประทานมันเท็ซึ่งพระองค์จะทรงประทานมันแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์และอัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงกรุณาอย่างใหญ่หลวง